สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช เซเรียอาอิตาลีเกมที่ 17 ประจำเช้าอาทิตย์ที่ 8 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ฟิอเรนติน่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะซาโซโลไป 2-1 ยูเวนตุสเอาชนะอูดิเนเซ่ 1-0 ส่วนมอนซาก็เสมอกับอินเตอร์มิลานไป 2-2 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 6 ทีมที่เพิ่งเตะจบไป เริ่มที่ยูเวนตุสขยับมาอยู่ที่ 2 มีเพิ่มเป็น 37 คะแนน อินเตอร์อยู่ที่ 4 มี 34 อูดิเนเซ่อยู่อันดับที่ 8 มี 25 ฟิอเรนติน่าอยู่อันดับที่ 9 มี 23 มอนซาอยู่อันดับที่ 14 มี 18 และซาโซโลก็ยังอยู่อันดับที่ 16 มี 16 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นวิกเตอร์โอชิมเฮนของนาโปลีที่ซัดไป 9 ประตู และส่งท้ายกันไปที่โปรแกรมนัดต่อไปเริ่มที่คืนวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคมนี้ก็จะมีซาแลนิตาน่าเจอกับโตริโน ลาซิโอพบเอมโปลี สเปเซียเจอเลเช่ ซัมโดเรียพบนาโปลี แล้วก็เอซีมิลานเจอกับโรมา ส่วนคืนวันจันทร์ก็จะมีอีก 2 คู่นะฮะ เวโรนาพบเครโมเนเซ่ แล้วก็โบโลญญาเจอกับอัตแลนตา